สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งาน สี่ วัด หนึ่ง วังวันนี้มาถึงวันที่ ห้า ของการจัดงานแล้วนะ บรรยากาศของงานที่วัดราชบูรณะ ก็จะอุดมสมบูรณ์แบบนี้ ของกินหลากหลายมากมาย อันเนี้ยไม่ได้เข้าไปถ่ายงานที่เขามีด้านในวัดนะ เขามีงานอะไรบ้าง ก็ลองมาหาดูกันนะ มีอยู่หนึ่งร้านค้าที่หลายๆคนน่ะอยากจะรู้ว่าเขาทำยังไง เพราะว่าขายดีมากๆ เห็นมีคนเข้าคิวรอซื้ออยู่เลยเขาก็อยู่ในโซนใกล้ๆกับแมลงทอดนั่นเอง
เขา
ร้านนั้นก็คือชำนาญข้าวจี่ทาไข่เตาถ่านข้าวจี่ของเขาเนี่ยเขาปั้นมาเป็นก้อนกลมๆอย่างดีนะ
ทาน
เขาต้องหุงข้าวให้มันพอดีกับการที่จะนำมาปิ้งอย่างนี้นะครับได้ยินว่ารสชาติเนี่ยดีมากเลยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่เหมือนข้าวจี่โบราณทั่วไป เขาค่อยๆปิ้งบนเตาถ่านแบบนี้แหละ ปิ้งข้างหนึ่งปิ้งด้านหนึ่ง แล้วก็นำมาชุบไข่แบบนี้ ในไข่เขาก็คงปรุงรสอย่างดีแหละ ข้าวเนี่ยเขานึ่งแล้วก็ทำเป็นก้อนกลมๆ ตากผึ่งลมหรืออะไรสักอย่างแหละ ให้มันเป็นก้อนอยู่ตัวแบบนี้ก่อนนำมาย่างอ่ะนะ วิธีการย่างของเขาก็ค่อยๆพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอะไรแบบนี้ มันจะหอมหวน เวลาที่เขาจะหยิบข้าวเหนียวมาวางบนเตาเนี่ย ก็ใส่ถุงมืออย่างเรียบร้อยแบบนี้นี่เองมิน่าล่ะ ลูกค้าถึงได้ติดใจทั้งสะอาดทั้งอร่อยแบบนี้ หากินได้ไม่ง่ายนะครับ งานเนี้ยสี่วัดหนึ่งวัง ที่วัดราชบูรณะ เขามาขายกันตรงนี้แล้ว ถ้าใครอยากกินก็เชิญแวะมาได้เลยนอกจากที่นี่แล้วก็มีงานต่างๆ
นา
หรือไม่ก็วันอังคารที่ศาลากลางจังหวัด เขาขายดีมาก ลองติดตามดูนะครับ ตามงานต่างๆเนี่ย แกก็จะออกร้านประจำนั่นแหละ มาหนึ่งคนบ้างสองคนบ้าง ก็ช่วยกันไป เขาขายแค่สิบบาทเองนะครับ ถ้าใครสนใจกินที่วัดราชบูรณะ งานเขามีตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะ ละออฟาร์ม